มาดูกันว่าตัวเติมเองกับซื้อมาอันไหนจะคุ้มกว่ากันประมาณนั้น โอเค อุ้ย ได้บูทเบเกอร์ถาวรใช่หรอถาวรปะ
えええええ。
คิดฟิกเชอร์พาราเฟลโอ้โหมีหมดครับอัตราการยิงเน้นอัตราการยิงหมดเลยนะถือว่าดีเลยเป็นการลั่นเร็วนะครับโอ้โห เฮ้ยนี่มัน500จริงปะเนี่ย6กระบอกแล้วเป็น skin ดีด้วยจอกอ damage โอ้โหเป็น skin แรงๆ AC80 อีก
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ที่อาจจะทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้เด็กๆน้องๆหนูๆควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่
โอเคท่านผู้ชมวันนี้ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมพี่ ONAMO เช่นเดิมวันนี้อยู่กับเกม Free Fire ตามชื่อคลิปเลยครับวันนี้เราจะมารีวิวหรือว่าวิเคราะห์ว่าซื้อ ID มาเนี่ยกับเติมเองอันไหนจะคุ้มกว่ากันถ้าใครพร้อมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่ ONAMO ด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดู ID แรกกันเลยคือ ID เติมเองจะคุ้มหรือเปล่าไปรับชมกันเลยนะครับท่านผู้ชมไปกันเลยตอนนี้พี่ ONAMO เข้า ID ไก่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมาดูกันว่าตัวเติมเองกับซื้อมาอันไหนจะคุ้มกว่ากันโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวพี่ ONAMO ไปเติมเพชรกันก่อนนะครับโอเคไปเลยโอเคครับตอนนี้เพชรก็เข้าตัวพี่ ONAMO เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพี่ ONAMO เติมไปทั้งหมด500เกือบ600 บาทนะครับขั้นตอนแรกกดที่เพชรครับแล้วก็มันจะมีกิจกรรมเติมสะสมนะครับเราจะได้เพิ่มมาอีก260 เพชรโหถือว่าเพิ่มขึ้นมาเยอะอยู่นะโอเคแล้วก็ได้ตั๋ว Lucky Royale มา3-4 ใบโอเคโดยประมาณมาดูกันว่ามันจะคุ้มหรือเปล่าตอนนี้มีทั้งหมด2,376 เพชร71 เพชรนะครับอุ้ยลิ้นติดขัดๆขอดูซองจดหมายก่อนโอเคสมัครมาใหม่ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับโอเคอุ้ยอันนี้โอ้โหผมเติมวันนี้พอดีได้รับเลยเป็นทางด้านของซองชาร์จนะครับสวมใส่แล้วกันแล้วก็เป็นชุดผู้หญิงทั้งเซตเลยโอ้โหเราได้ป้ายอันนี้ด้วยโอ้โหถือว่าคุ้มอยู่นะเพราะว่าเติมครบ 1,500 เพชรมันก็จะได้เลยนะครับโอเคสวมใส่ครับโอเครับโอ้โหรับบานเลยคือค่าเติม500บูทนี่ก็ได้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับเติมปุ๊บรับปั๊บอีก20เพชรโอ้โหเป็นเท่าไหร่แล้วเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปคุยกันบัญชีผูกแล้วรับของโอ้ได้ซองมาด้วยนะครับ3วันครับซองดีแท็กอ่ะ โอเคก็นี่ต้องไปผูกกับผู้คืนเมลเดี๋ยวค่อยผูกละโอเคอ่ะเดี๋ยวขอสรุปก่อนสรุปรวมแล้วเนี่ยเติม500เกือบ600บาทเนี่ยได้ประมาณ 2,000 เกือบ400เพชรนะครับ400เพชรนะครับเกือบ 2,400 เพชรเอ้ยทำไมพูดติดๆขัดๆวะโอเค เริ่มจากตรงไหนดีเริ่มจากของดีๆไหมผมจะแนะนำ ผู้เล่นมาใหม่เนี่ยอาจจะต้องซื้อตัวละครนะส่วนใหญ่นะเพราะว่าตัวละครมันก็มีให้นะทำไปเล่นไปตัวละครเรามีกี่ตัวละครเนี่ย
O poder do nosso som
ตอนนี้เรามีโอเยอะอยู่นะ
desperta.
ก็ขาดตัวพวกถ้าเป็นสายดันแรงเนี่ยก็
A batida é o que nos move.
ต้องไป ซื้อพวกทัศยะพวกอะไรตัวละครที่มันชาร์จนะครับตัวชาร์จเนี่ยจะคุ้ม กว่าแต่วันนี้ผมจะมา
O poder do nosso som da cura.
แนวแบบซื้ออุปกรณ์หรือว่า option skin ปืนหรืออะไรต่างๆนานานะครับเดี๋ยวเราลุ้นแต่สำหรับพี่โอเป็นสายไฮไลท์ไงก็เซตนี้ก็ถือว่าแจ๋วแล้วนะครับที่เหลือก็ไปสุ่มของแฟชั่น 2,300 เพชรเนี่ยมันได้ตั๋วมานะตั๋วมา6ใบเราอาจจะได้ชุดผู้หญิงนะครับคุณดูไปเดี๋ยวลองลุ้นกันก่อนไป1ใบก่อน ได้ไหม ปึ๊บไม่ได้ครับไปใบที่2มึบไม่ได้ครับบูได้รองเท้ามารองเท้าคิดมัดปะไปที่3ต่อฮึบ โอ้ได้หน้ากากมาไปที่4โอ้ยใช้หาวอนนะถือว่าดีอยู่อีก2ใบ5อู้ได้กางเกงมาใหม่โอ้ ฮึบ โอ้โหสวย โอเคแล้วก็ Lucky Royale ของทองธรรมดาเผื่อได้ skin ปืนกดไปฟรี1ครั้ง2ครั้ง อู้ได้ skin นี้นะก็ถือว่าดีนะแบบมาลง rank ได้เลย สำหรับผู้เล่นใหม่เนาะประมาณนั้น โอเคอุ้ย ได้บูทเบเกอร์ถาวรใช่หรอถาวรปะ
えええええ。
เฮ้ยดวงดีนะเนี่ยของอันตัวเมื่อกี้ดีด้วยนะครับคุณดูบูทเบเกอร์ตัวเมื่อกี้ดีด้วย เป็นสายไฮไลท์นี่เหมาะเลย ลง rank ก็เหมาะอยู่ดูก่อนว่ามันได้ถาวรเปล่า ถาวรนะผมว่านี่ก็จะเป็นการสอนนะถาวรหรือเปล่าอยู่ในหน้าหมดอุ้ยถาวรไม่ใช่โอ้โหนึกว่าถาวรนะแล้วก็ skin ซองมา MP90 ใส่ไว้ก่อน
O despertar da música te guiará até a vitória.
โอเคเรายังไม่ เริ่มการใช้เพชรเลยนะครับท่านผู้ชมยังไม่เริ่มมีร้านอะไรไหมต้องดูก่อนว่ามีร้านอะไรหรือเปล่ากดออกไม่ได้เอาเป็นอะไรเนี่ยเอาคนดูค้างขอรีเกมก่อน มาคนดูมาแล้วตอนนี้เราจะสุ่มว่ามันได้อะไรมั่งงบ 2,391 เพชรถ้าเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยผมว่ามีโอกาสออกสูงมากนะครับมาลุ้นกันว่าพี่ONAMOจะได้หรือเปล่าไปเริ่มที่15เพชรกันก่อนเราจะเริ่มที่ตู้คลังแสงอาวุธนะครับตัวนี้มา ปั๊บ ออกไหม โอ้โหได้ตัวลัคกี้มาว่ะครั้งที่2โหเราต้องใช้แบบประหยัดนะเพราะว่าเรามีงบแค่ 2,000 กว่าเพชรเอง3โอ้โหได้นี้มา2อัน4 5โหไม่คุ้มเลยอ่ะ6 7 8 9 10ผมว่าต้อง150แล้วแหละนะคนดูเนาะใครเห็นด้วยกดไลค์ มาเถอะ คุ้มคุ้ม คุ้ม โอ้โหแต่ได้โทเค็นมา2ครับ โอ้โหคุณดูเอาไงต่อเนี่ยเหลือ 2,000 เพชรแล้วอ่ะต่อนะต่อนะ ต่อต้องได้สักกระบอกอ่ะถึงจะคุ้ม อุ้ย คนดูเนี่ยคอนเทนต์นี่ดีไหมเนี่ยเราต้องไปรอลุ้นว่า ID 500 บาทเนี่ยจะคุ้มไหมโอ้โหได้มา3โทเค็นคุณดูต้องการ10ว่ะ ไปกด โอ้ คุณดูครับผมว่าพอไหมคือเพชรจะหมดแล้วว่าคือทำไมเกม Free Fire มันเกลืออย่างนี้ คุณดูครับเอายังไงเนี่ยหรือว่าต้องมีตู้การันตีอ่ะครับหรือว่าเราจะเล่นตู้นี้อันได้ท่าอาจจะออก9เพชรผมลองเลย ออกปะ ออกดี คนดูครับมันเกลือจังครับคนดูมันคือแบบว่า คนดูกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะแม่งเกลือชิบหาย คนดูครับทำไมมันเกลือจังอ่ะ ดูดิ โอ้คนดูไม่ไหวว่ะ แม่งเกลือจัด โอ้ เศร้าอ่ะคนดูเนี่ย ไม่มีอะไรให้เราเลยหรอแบบคุ้มๆอ่ะดูครับไปตู้ไหนดีเนี่ยเราสลับไปตู้ไม้ตู้ไม้อยู่เนี่ยคุ้มแต่ตู้เนี้ยอุ้ยมันมี8แล้วขอย้ายมาตู้นี้ก่อนนะ เผื่อได้ของดี ฮึบ โอ้ย โอ้ จะเป็นลมอ่ะ คนดูจะเป็นลมไม่ได้ของดีเลย เดี๋ยว 1,500 เพชรครับคนดูอย่างน้อยเราจะได้ท่านี้1อันนะ คนดูว่าไงไปแอคได้ไหมมันก็ไม่เท่อะตอนแรกคิดว่ามันจะออกอ่ะเอางี้เรามาเอาตู้นี้ดีกว่า มากดเลยนะ ไปต่อ เจ็บก็เจ็บตู้นี้แหละวะ โอ้โหได้มา5โทเค็นไปต่อ โอ้เกลือ มันไม่ได้อะไรเลยอะครับคุณดู ไปลุย โอ้อะไรวะ โอ้อะไรวะเฮ้ย โอ้ใจหายใจความนึกว่าจะไม่มาซะแล้ว โอเคครับได้เป็น AK มังกรเลเวล7มาโอ้โหเหลือ600เพชรคือผมว่ามันต้องไปต่อมันขาดอีก4โทเค็นเราจะได้ปืนอีกกระบอกหนึ่งที่เราจะเลือกได้แต่มีโอกาสเพชรเราหมดละกดได้อยู่ประมาณ4ครั้งเอาไงคนดูเอาเลยไหมเกลือก็เกลือไปด้วยกันไปลุย1 3 3 4สรุปแล้วนะครับเติม500บาทเนี่ยผมว่าได้ปืนนี้กระบอกหนึ่ง เนี่ยปืน AK กระบอกเดียวเองอะครับแล้วก็สามารถอัพให้มันเป็นเลเวล2ได้ โอ้โหครับผม ได้แค่เลเวล2เดี๋ยวเราสรุปกันนะข้าวนะครับ1เลยได้ AK มังกรสิ่งที่เป็นถาวรนะที่ใช้ได้ตลอดไปคือเลเวล2ก็พวกรายวันเป็นปืนรายวันนะแล้วก็นี่ก็เป็นปืนรายวันแล้วก็เสื้อของตัวผู้หญิงซะส่วนใหญ่นะครับไม่มีของผู้ชายเลยนะครับนี่โดยประมาณแทบไม่ได้อะไรเลยแล้วก็สิ่งที่ได้ก็คือจะเป็นแนวของตัวผู้หญิงจะคุ้มกว่านะครับถ้าใครเล่นตัวผู้หญิงเนี่ยสามารถใส่ชุดนี้ได้เลยนะครับนี่เฟี้ยวโดยประมาณได้ประมาณนี้นะครับโอเคคุ้มไม่คุ้มแบบเติมเองก็คอมเมนต์มานะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดู ID ที่เราซื้อมา500บาทกันว่าจะคุ้มกว่า ID นี้หรือเปล่าโอเคไปรับชมกันเลยนะครับไปกันเลยโอเคท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็เข้า ID 500 บาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแค่เปิดเข้ามาดู ID นี่ดิคุ้มไหมแค่เห็นแค่นี้ก็น่าจะคุ้มแล้วนะครับแล้วแถมเพชรมาอีก220เพชรแต่ไม่ต้องตกใจนี่ผมน่าจะเป็นคนเติมเองซื้อมานานแล้วนะทุกผู้ชมนานไม่นานดูจากตรงนี้คันไม่ได้เล่นเลยนะครับแต่ว่า ID นี้ถือว่า rare นะเพราะว่ามันเล่นมากี่ season เราก็ไม่รู้แต่ผมก็ไม่ค่อยได้เข้าเลยนะครับโอเคเห็นไหมไม่ค่อยได้เล่นเลยไม่ได้เล่นสักอย่างนะครับคุณดูประมาณนี้ไปดูกันว่ามีอะไรกันมั่งตอนแรกผมขอดู skin ปืนก่อนเลยคือซื้อ ID เนี่ยต้องดู skin ปืนโอ้โห skin นี่8นะ8กระบอกโหสวย AK อีก5กระบอก SCAR อีก5กระบอกแล้วก็เป็นทางด้านของกอซ่าฟาร์มาร์อีก6กระบอกโอ้โห XM8 นี่ตัวนี้ skin ดีเลยอัตราการยิง2นะครับตัวนี้โอ้โหดีเลยนี่ก็ดีนะครับ AN94 พาร์มาโอ้โหพาร์มามี2 skin เลยนะครับเจาะเกาะระยะโอ้โหดีมากแล้วก็เป็นทางด้านของอัคตัวนี้ก็เป็นอัตราการยิงเจาะเกาะโอ้ดีมีดีหมดเลยอ่ะโอ้จิตฟิกเชอร์พาราเฟลโอ้โหมีหมดครับอัตราการยิงเน้นอัตราการยิงหมดเลยนะถือว่าดีเลยเป็นการลั่นเร็วนะครับโอ้โห เฮ้ยนี่มัน500จริงปะเนี่ย6กระบอกแล้วเป็น skin ดีด้วยจอกอ damage โอ้โหเป็น skin แรงๆ AC80 อีก SVD SKS M14 ปืนกลโอ้โหมีหมดอ่ะโอ้โห ซากุระเหลือจะเชื่อคุ้มไหมเปรียบเทียบที่เราไปเติมเมื่อกี้500โอ้โหหายหมดเลยโอ้โหครับโอ้โหดูดิ skin ดีด้วยโอ้โหทำไม ID นี้มัน skin ดีจังวะไม่ได้เล่นนานนะครับซื้อไปนานจริงๆ500 บาทจริงๆเนี่ยไม่โกหกนะครับซื้อประมาณ 2-3 ปีแล้วโอ้โหสไนบาเลถาวรบาเลตนี่หาไม่ได้แล้วนะ คุ้มไหมใครคิดว่าคุ้มคอมเมนต์หน่อยนะครับโอ้โหดีทรงดีเสิร์ตมีหมดละโอ้โหกระทะโอ้โหซามาต้ามีดกระบองคาตานะโอ้โหคาตานะตัวนี้เฟี้ยวว่ะสีฟ้าน่าจะหาไม่ได้แล้วนะเหมือนจะมาจากคานะน้ำแข็งจากเอสโคเอสหรือเปล่าโอ้โหนี่แต่อันเท่ๆคนดูแล้วคุ้มมากผมมองว่าคุ้มนะถ้าผมแนะนำก็นี่แหละคนดูก็ตัดสินใจกันเองแต่ก็หาโอ้หมัดไฟ เฮ้ยผมว่าผมจะปั้นในดีนี้นะไม่ได้แล้วโอ้ไอ้วัวดูดิอย่างเยอะคุณว่าผมปั้นในดีนี้ไหมปั้นให้มันโหดเลยอ่ะเอาไป on tour เอาไปทำคลิปได้ไหมไอดีเนี่ยไปแกล้งคนอะไรอย่างเงี้ยโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันที่ชุดนะครับว่าชุดผู้ชายเนี่ยมีอะไรบ้างโอ้โหเสื้อ263โอ้นั่นเลื่อนให้ตาแหกอ่ะกางเกง176โอ้โหเลื่อนให้ตาแหกเหมือนกันรองเท้าอีก160โอ้โหรองเท้าแตะโอ้มีหมดมีเยอะมากดูดิโอ้โหเหลือจะเชื่อจะเหลือเลยอ่ะโอ้โหคนดูคุ้มไหมใครคุ้มคอมเมนต์กดไลค์เป็นกำลังใจอุ้ยท่า30ท่าโอ้โหพระเจ้า โอ้ท่า30ท่าคนดูไอ้เมื่อกี้ยังไม่ได้สักท่าเลยได้ปืนเดียว AK กระบอกเดียวเทียบเลยตามไปดูเลยมีท่าแดบด้วยมีท่าไก่ปะวะ มีท่าสวัสดีครับด้วย ขอเสียงหน่อยค่ะโอ้โหเท่มากหรือว่าจะไปแจกคนดูดีว่าดีนี่วะ โอ้โหรถเยอะมากครับคนดูโอ้โหของเยอะของผู้หญิงอีกตั้งหากนะคือแบบว่า คุ้มมากผมมองว่าคุ้มนะถ้าใครได้ ID นี้ไปหรือว่าผมจะแจกว่าหรือว่าผมจะปั้นต่อคอมเมนต์มาหน่อยนะโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาสรุปให้ฟังว่าซื้อ ID 500 กับเติม ID 500 อันไหนจะคุ้มกว่ากันสรุปแล้วเป็นทางด้านของเติมไม่คุ้มเท่ากับทางด้านของซื้อ ID มานะเพราะว่าเติมผมเติมจาก ID เริ่มต้นเลยเนี่ยได้แค่ AK level 2 กระบอกเดียวแตกต่างกับตัวนี้จะแบบฟ้ากับเหวเลยนะครับอย่างที่เห็นได้ชัดเลยนะครับแต่ข้อดีข้อเสียมันก็แตกต่างกันเล็กน้อยนะครับข้อดีของการสร้าง ID เองปั้น ID เองเติมเองเนี่ยมันก็จะปลอดภัยกว่าแต่ถ้าซื้อมาเนี่ยอาจจะโดนการโดนคืนดึงมงดึงเมลร้านไม่ปลอดภัยก็ไปหาร้านที่มันมีเครดิตดีๆหรือว่าปลอดภัยดีๆนะครับพี่ ONAMO ก็ไม่มีแนะนำนะเพราะว่า ID นี้ก็ซื้อนานไปแล้วเห็นแบบ ID นี้ว่างอยู่ก็เลยแบบมาเปรียบเทียบให้ดูดีกว่าว่าที่เราซื้อมา500เนี่ยมันคุ้มหรือเปล่าประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบคลิปแนวนี้ฝากเป็นกำลังใจพี่ ONAMO ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเฮ้ยหรือว่าจะไปแจกคนดูดีวะคอมเมนต์มาแล้วกันนะอยากให้ ID ไปทำอะไรแจกไปแกล้งหรือเอาไปให้ธันวาหรือเปล่าเฮ้ยยังไงก็คอมเมนต์มาแล้วครับโอเค bye bye ไปก่อน